คือสวยมาก งานคือสวย สวยมากนะคะ นี่เลย จะมีประมาณ หก วงค่ะพี่ หก วงนี้นะคะ detail วงแรกเนี่ยจะเป็นลวดลายนะคะกนกค่ะพี่หัวใจลายกนกไทยแบบนี้คั่นกลางด้วย detail ดอกไม้ แล้วก็วงที่ สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยเขาจะเป็นมังกรเดี่ยวทรงแกะ มีหลากหลายงานขาวก็ขาวสุด ใสวุ้นก็ใสวุ้นมีความติดเขียวด้วย เขียวเขียวเข้มเขียวนะคะกลางกลางเขียวอ่อนๆ หรือว่าชอบเป็นสีวงดำนิลก็แจ้งได้เลยนะคะพี่นะ พาราเขาจะเริ่มต้นที่ ห้าห้าศูนย์เนาะหกห้าศูนย์นะคะ ขอดูตะกร้า สามสิบหก พี่เค้กนะคะ ตะกร้า สามสิบหก ได้นะคะ เดี๋ยวตัวเองรอเขาสักครู่นะ เดี๋ยวให้ของวงพี่ชายเนาะ แหวนของพี่ชายเสร็จแล้วก็จะเป็นของพี่เค้ก เดี๋ยวเขาเตรียมไว้ให้ตะกร้า สามสิบหก นะคะอ่ะพี่ชายเลือกให้หนูหน่อยนะ ว่าเตะตาต้องใจ หก วงนี้หรือเปล่า หรือว่าถ้ายังไม่เตะตาต้องใจเนี่ยก็สามารถแจ้งผ่านกับแม่ค้าก่อนได้นะ ถ้า หก วงนี้เนาะ ยังไม่เตะตาต้องใจ ขอพระนาคปกนะคะ ตัวเองนะ ตะกร้า สามสิบหก เดี๋ยวเขาปักหมุดไว้ก่อน เอาวงแรกครับ วงแรกที่เป็นลายกระหนกใช่ไหมเอ่ย แรกนี้นับจากล่างใช่ไหมคะพี่ชายนะ วงแรกใช่ไหมเอ่ย ลายหัวใจลายกระหนกแบบนี้เนาะ วงแบบ detail ลายกระหนกหายากมากพี่ ส่วนใหญ่จะเป็นงานสั่งทำ งานแบบถ้าถ้าไม่ใช่สั่งทำก็งานหลุดมาไม่ อ๋อ บนสุด สูงเท่าไหร่คะ เดี๋ยวแม่ค้านะอ่าทำการเช็คสินค้าให้เนาะ เดี๋ยวตัวเองรอสักครู่เดียวนะ นี่เลย งั้นก็จะเป็นวงนี้นะคะพี่ชายนะ ตำหนิจะไม่มีนะคะ ตำหนิไม่มีรอยแตกรอยร้าวจะไม่มีนะคะพี่ อ๋อ วงแรกได้เลยค่ะ อ๋อ วงแรกก็คือวงเรียบๆแบบนี้ โอเคนะคะ ได้เลยค่ะพี่นะคะ เอาวงแรกได้ วงนี้เดี๋ยวแม่ค้าเปิดตะกร้าให้นะคะอ่ะสำหรับวงนี้จะเป็นตะกร้าที่สาม หมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลขที่สองค่ะพี่ ตะกร้าสามหมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลขที่สองนะคะ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดไว้ก่อนได้เลยเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าแนะนำวิธีการกดนะคะ สั่งซื้อให้นะคะจ้าพี่เค้กจ๋าเดี๋ยวสักครู่เดียวเนาะนะคะ พี่ชายกดเข้ามาได้เลยค่ะ เก็บโค้ดแล้วเนาะ แล้วก็กดเข้ามานะคะในตะกร้านะคะ หมายเลขสามเป็นแหวนหินจัมโบ้เฮงนะคะ รูปภาพเป็นแบบนี้ในตะกร้าสามนะ แล้วก็กดนะคะพี่หมายเลขที่สองได้เลย ยืนยันได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อแล้วหรือดันมาเป็นหมายเลขหนึ่งได้ พี่ได้รับไป